คุณเบลล่าสวัสดีค่ะ เจอกันในรอบสี่เดือนนะคะสี่เดือนนิดๆนะ หลังที่ทำอะไรไปบ้างคะ
ก็มียุบโหนกค่ะ แล้วก็ตัดกราม แล้วก็ขูดสารที่คางออกค่ะ
แล้วก็ตกแต่งหน้าที่คางด้วย
ตกแต่งด้วยใช่
เป็นไงบ้างคะผลลัพธ์หลังผ่าตัด
ก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
อืม
กล้ากล้าโชว์หน้า ก็คือปกติก็คือจะมีแค่บางมุมที่มั่นใจ แต่ตอนนี้ก็คือเราก็มั่นใจว่าเราดูมุมไหนแล้วก็ดูดีขึ้นใช่
ก็คือเป็นเอาเป็นว่าแบบสวยขึ้นในฉบับของตัวเองเลย ก็คือแบบดูดูละมุนขึ้นแต่เนี้ยเป็นของตัวเอง
ใช่
แล้วพอแบบอะไรแบบจัดเต็มเข้าไปคือสวยมากๆรอบนี้สี่เดือนมากเลยแบบเออเปลี่ยนไปมาก เดี๋ยววันนี้นานๆได้กลับมาเช็คทีนะคะ เดี๋ยวคุณหมอเช็คแผลให้นิดนึงนะคะโอเคแต่ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะนะคนรอบข้างบอกว่ายังไง
ได้ หายเลย ก็ดูเด็กลงใช่ทุกคนก็จะพูดว่าดูเด็กลงดูดู soft ขึ้นจากที่ว่าจากที่ว่าหน้าเราจะค่อนข้างที่จะ fierce ใช่เราก็ยัง fierce จากการแต่งตัวแต่งหน้าเราก็ยัง fierce อยู่แต่ว่า มันก็ดูคือยังไงต้องบอกว่าต่อให้เราจะอยู่มุมไหนของโลก ต่อให้เราจะเป็น taste ไหนก็ช่าง แต่ถ้าเกิดหน้าเราดูเด็ก ใช่เราก็ยังดูดีกว่า
ใช่ค่ะยังไงเด็กก็ต้องดูดีกว่ามากกว่าอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวมุมนี้นิดนึงนะคะนะคะโอเคเอาเป็นว่าทุกอย่างรับกันหมดเลยตอนนี้เข้าที่มากวันยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณเบลล่ามากๆนะคะที่มาอัปเดตอาการนะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่